สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กุ้งพลอยเขินโบ๊ทเซอร์ไพรส์ออกสื่อ ตั้งแต่โสดก็เนื้อหอมสุดๆไปเลยล่ะครับสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อย่างข่าวก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่ากำลังแอบกิ๊บกันกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างโบ๊ท ยงค์ยุทธที่มีอายุห่างกันกว่า สิบสาม ปีล่าสุดกุ้งพลอยกับโบ๊ทก็ได้มาร่วมงานฉลองครบรอบ สอง ปี Top One Second Anniversary ก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่อแถมยังเป็นการสัมภาษณ์คู่ครั้งแรกของทั้งสองคนด้วยครับและที่ทำเอานักข่าวกรี๊ดกันสนั่นเลยก็คือก่อนที่โบ๊ทจะเข้ามาให้สัมภาษณ์นั้นเจ้าตัวได้เซอร์ไพรส์กุ้งพลอยด้วยการถือช่อดอกไม้มาให้กลางวงสัมภาษณ์กุ้งพลอยนี่เขินหนักมากเลยครับถามว่าตอนนี้มีความรักครั้งใหม่แล้วกุ้งพลอยตอบว่าโอ๊ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเป็นน้องค่ะเป็นน้องที่แบบสนิทมากๆและเราก็มีผู้จัดการคนเดียวกันด้วยถามว่ากระแสข่าวเกิดขึ้นมาได้ยังไงกุ้งพลอยตอบว่าอาจจะเพราะเราเจอกันบ่อยสมมติว่าเรามีงานอีเวนต์เราก็จะไปและเจอกันซึ่งพอเราเจอกันก็จะแบบว่าถ่าย ติ๊กต็อก ด้วยกันถามว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่ากุ้งพลอยตอบว่าไม่ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันเขาเป็นน้องโบ๊ทตอบว่าเป็นพี่น้องกันครับถามว่ามีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมกุ้งพลอยตอบว่ามีไหมอะพร้อมหันไปถามโบ๊ทโบ๊ทตอบว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันครับถามว่าส่วนตัวเราติดไหมถ้าจะมีแฟนเด็กกุ้งพลอยตอบว่าหนูไม่ติดนะพูดพร้อมหัวเราะว่าต้องถามน้องเขามากกว่าว่าเขาติดไหมถ้าจะมีแฟนแก่โบ๊ทตอบว่าผมไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุหรืออะไรอยู่แล้วครับถามว่าหลายคนอาจมองว่าเป็นการคบกันเพื่อสร้างกระแสกุ้งพลอยตอบว่าหนูเข้าใจว่ามุมมองของคนแต่ละคนมันก็แตกต่างกันดังนั้นถ้าจะมองว่าสร้างกระแสหรือไม่สร้างกระแสยังไงเราก็ต้องอยู่ต่อไปเป็นพี่น้องกันต่อไปถามว่าซีเรียสไหมที่เรื่องนี้กลายเป็นที่จับตามองโบ๊ทตอบว่าส่วนตัวผมเองไม่ได้ซีเรียสกับข่าวนี้เลยครับเพราะว่าการที่เรารู้จักกันสนิทกันหรือว่าปรึกษากันมันไม่ได้มีอะไรผิดดังนั้นผมจึงไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องกังวลครับสรุปว่าทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ